สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องที่ต้องบอกว่าใหญ่และน่าตื่นเต้นมากมาคุยกัน ลองนึกภาพตามนะครับ คือตอนนี้เนี่ยสภาคอนเกรสกำลังคุยกันถึงแผนเพิ่มงบประมาณกระทรวงกลาโหมของสหรัฐ แบบมโหฬารเลย อาจจะสูงถึง หนึ่งจุดห้า ล้านล้านดอลลาร์ และในเวลาเดียวกันบรรดานักวิเคราะห์ใน Wall Street ก็เริ่มกระซิบกันแล้วว่าปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยจะเป็นปีแห่งโดรน
ซึ่งเป็นสองกระแสที่พัดมาเจอกันได้น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะมันไม่ใช่แค่การเพิ่มงบประมาณเฉยๆ
ครับ
แต่มันคือการเปลี่ยนทิศทางการใช้เงินครั้งใหญ่เลย กองทัพสหรัฐกำลังจะเทงบก้อนโต ไปสู่สิ่งที่เรียกว่าระบบไร้คนขับหรือ unmanned systems
อ่า คือจะเน้นพวกนี้มากกว่ายุทโธปกรณ์หลักๆแบบเดิมๆที่เราคุ้นเคยกัน
ใช่ค่ะ มากกว่าแบบเดิมๆ อย่างเห็นได้ชัดเลย
ครับ ซึ่งตรงจุดตัดของเมกะเทรนด์ทั้งเรื่องงบกลาโหม โดรนอัตโนมัติ แล้วก็เอ่อสงครามรูปแบบใหม่นี่เอง มีบริษัทหนึ่งที่ชื่อ Ondas Holdings หรือ ONDS โผล่ขึ้นมาพอดีเลย วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกข้อมูลที่เรามีกันครับว่า Ondas เนี่ยเป็นแค่บริษัทที่โชคดีมาถูกที่ถูกเวลา หรือว่าพวกเขามีแผนที่แยบยลในการจะขึ้นเป็นผู้นำในยุคใหม่ของสงครามโดรนกันแน่
โดยเฉพาะคำว่าสงครามรูปแบบใหม่หรือ asymmetric warfare ที่คุณพูดถึงเมื่อกี้มันสำคัญมากนะคะ
ครับสำคัญยังไงครับ
มันคือการรบที่ฝ่ายหนึ่งอาจจะมีกำลังพลหรืออาวุธหนักที่ด้อยกว่า แต่เขาอาศัยเทคโนโลยีอย่างเช่น โดรนสอดแนมเล็ก ๆ หรือโดรนโจมตีราคาถูก เพื่อสร้างความได้เปรียบ ซึ่งนี่แหละค่ะ คือสนามเด็กเล่นของเทคโนโลยีจากบริษัทอย่าง Ondas เลย
โอเคครับงั้นเรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยดีกว่า Ondas Holdings คือใครกันแน่ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ย พวกเขาคือผู้ให้บริการแพลตฟอร์มเทคโนโลยีสำหรับภาครัฐและอุตสาหกรรม มีลูกค้าชั้นนำอยู่ในมือ และที่สำคัญคือกำลังอยู่ในจุดที่เรียกว่าจุดเปลี่ยนของการเติบโตด้านรายได้ แต่พอพูดแบบนี้มันอาจจะยังดูกว้างไปหน่อย ในข้อมูลมีลิสต์บริษัทลูกของเขาอยู่ด้วย ซึ่งน่าจะทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้น
ใช่ค่ะ การดูบริษัทลูกทำให้เราเข้าใจจิ๊กซอว์แต่ละชิ้นของเขาได้ดีขึ้นมาก
ครับ อย่างเช่น American Robotics
อ๋อ ที่ทำระบบโดรนในกล่องใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ที่ทำงานอัตโนมัติเต็มรูปแบบ แค่ตั้งกล่องทิ้งไว้ มันก็บินออกไปทำงาน แล้วก็กลับมาชาร์จเองได้เลย
สะดวกมากเลยนะคะ
ครับ หรือ Iron Drone จากอิสราเอล ที่เชี่ยวชาญด้านระบบต่อต้านโดรนโดยเฉพาะ แล้วก็มี Ondas Networks Aerobotics Ardena Rift Dynamics อีก ซึ่งแต่ละบริษัทก็เป็นเหมือนผู้เชี่ยวชาญในแต่ละด้านของภาพใหญ่ทั้งหมด
จะเห็นว่ามันไม่ใช่แค่บริษัทโดรนธรรมดาธรรมดา แต่เป็น Ecosystem เลยนะคะ มีทั้งโดรนที่ทำงานด้วยตัวเอง แล้วก็มีระบบป้องกันโดรนของศัตรูด้วย แถมการมีออฟฟิศทั้งในสหรัฐแล้วก็อิสราเอล ก็เป็นการวางตำแหน่งที่ฉลาดมาก เพราะนั่นคือสองศูนย์กลางเทคโนโลยีด้านความมั่นคงที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลย แต่สิ่งที่น่าสนใจในแหล่งข้อมูลของเราคือ การเน้นย้ำเรื่องทีมผู้บริหารค่ะ ทีมนี้เขามีประสบการณ์ในวงการนี้มาหลายสิบปี ซึ่งมันสำคัญมาก
สำคัญยังไงเหรอครับ ประสบการณ์นี่สำคัญกว่าเทคโนโลยีใหม่ๆเหรอครับ
ในอุตสาหกรรมนี้ ดิฉันว่าสำคัญไม่แพ้กันเลยค่ะ
อ๋อ
เพราะลูกค้าของคุณคือรัฐบาล คือกองทัพ คือหน่วยงานความมั่นคงระดับสูงสุด หรือที่เขาเรียกว่าลูกค้าระดับ Tier หนึ่ง การจะขายของให้ลูกค้ากลุ่มนี้ได้ ความน่าเชื่อถือเป็นเรื่องสำคัญอันดับหนึ่งเลย เทคโนโลยีอย่างเดียวไม่พอ เขาต้องเชื่อมั่นว่าบริษัทคุณจะไม่หายไปไหนในอีก ห้า ปีข้างหน้า และจะสนับสนุนระบบของเขาได้ในระยะยาว ประสบการณ์ของทีมบริหารนี่แหละค่ะ คือสิ่งที่สร้างความน่าเชื่อถือนั้นขึ้นมา
เข้าใจเลยครับ เหมือนการรับประกันคุณภาพด้วยตัวบุคคลเลย ทีนี้ในเอกสารของบริษัทมีประโยคหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจ เขาบอกว่าเรากำลังดำเนินงานตามแผนที่วางไว้ ฟังดูดีนะครับ แต่การวาดฝันถึงอนาคตมันก็เรื่องหนึ่ง การทำให้เกิดขึ้นจริงก็อีกเรื่อง ที่ผ่านมาบริษัทเคยมีประวัติการส่งมอบตามสัญญาได้ดีแค่ไหนครับ
นั่นเป็นคำถามที่ดีมากค่ะ และคำตอบก็อยู่ในตัวเลขที่น่าทึ่งของพวกเขา ข้อมูลระบุว่าตอนนี้บริษัทขยายธุรกิจไปใน ยี่สิบห้า ประเทศทั่วโลกแล้ว และถ้าเราดูสิ่งที่เรียกว่า pipeline หรือดีลที่อยู่ในขั้นตอนการเจรจาตอนนี้ เขามีดีล เอ็ม แอนด์ เอ หรือการควบรวมกิจการมากกว่า ยี่สิบ ดีล และที่สำคัญที่สุดคือ pipeline ของโอกาสทางรายได้ในอนาคตมีมูลค่ามากกว่า ห้าร้อย ล้านดอลลาร์
ห้าร้อย ล้านดอลลาร์ ตัวเลขนี้มัน มันใหญ่แค่ไหนถ้าเทียบกับบริษัทอื่นในอุตสาหกรรมเดียวกันครับ
ใหญ่มากค่ะ และตัวเลข ห้าร้อย ล้านดอลลาร์ใน pipeline นี้ไม่ใช่แค่ตัวเลขสวยๆนะคะ ในอุตสาหกรรมนี้ที่โครงการหนึ่งๆอาจใช้เวลาเป็นปีกว่าจะปิดดีลได้ การมี pipeline ขนาดนี้แสดงว่าบริษัทได้หว่านเมล็ดพันธุ์ไว้เยอะมาก และกำลังจะเข้าสู่ฤดูเก็บเกี่ยว ซึ่งต่างจากคู่แข่งรายเล็กๆ ที่อาจจะลุ้นดีลกันแบบตัวต่อตัวเลย มันแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นจากลูกค้าที่กำลังจะแปลงเป็นรายได้จริง ๆ ในอนาคตอันใกล้นี้ค่ะ
พอเห็นภาพเลยครับว่าโมเมนตัมกำลังมาจริง ๆ ทีนี้ในข้อมูลที่เรามีผมเห็นชื่อที่สะดุดตามากโผล่ขึ้นมาคือ Palantir Technologies ซึ่งเป็นบริษัทเทคโนโลยีด้านข้อมูลยักษ์ใหญ่เลย พวกเขาไปร่วมมือกันได้ยังไงแล้วความร่วมมือนี้มันสำคัญขนาดไหนครับ
สำคัญมากค่ะ การร่วมมือกับ Palantir คือการวางรากฐานด้านข้อมูลที่แข็งแกร่งมาก ลองนึกภาพโดรนหลายร้อยตัวบินเก็บข้อมูลมหาศาล ทั้งภาพวิดีโอสัญญาณต่างๆ ข้อมูลพวกนี้จะไร้ประโยชน์ถ้าไม่มีระบบวิเคราะห์ที่ดีพอ Onceldas เอาแพลตฟอร์ม Foundry ของ Palantir เข้ามาช่วยตรงนี้ มันคือการติดสมองอัจฉริยะให้กับฝูงโดรนของพวกเขาทำให้การตัดสินใจในสนามรบหรือในภารกิจต่างๆ ทำได้เร็วและแม่นยำขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยค่ะ
อ๋อ เหมือนมีโดรนเป็นดวงตาแล้วก็มี Palantir เป็นสมอง
ถูกต้องเลยค่ะ แต่การจะเติบโตแบบก้าวกระโดดได้นั้น รากฐานอย่างเดียวไม่พอ มันต้องใช้เงินทุนมหาศาลด้วย ซึ่งนั่นก็นำเรามาสู่ข่าวใหญ่ล่าสุดที่เขย่าตลาดเลย
ข่าวการระดมทุน หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ในรูปแบบที่เรียกว่า Registered Direct Offering ซึ่งถ้าให้ผมอธิบายง่ายๆ ก็คือการเสนอขายหุ้นโดยตรงให้กับนักลงทุนสถาบันกลุ่มเล็ก ๆ แบบเจาะจง ไม่ได้เปิดขายให้คนทั่วไปในตลาด ซึ่งรายละเอียดของดีลนี้มันน่าสนใจมากจริง
น่าสนใจยังไงคะ เล่าให้ฟังหน่อย
ๆ ครับ คือเขาขายหุ้น สิบเก้า ล้านหุ้น ในราคาหุ้นละ สิบหกจุดสี่ห้า ดอลลาร์ ประเด็นคือราคานี้มันสูงกว่าราคาซื้อขายในตลาดตอนนั้นถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
โห สูงกว่าเยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ แถมยังมีของแถมเป็น warrant หรือใบสำคัญแสดงสิทธิ์ที่จะซื้อหุ้นเพิ่มได้ในอนาคตที่ราคา ยี่สิบแปด ดอลลาร์อีกด้วย
นี่คือจุดที่น่าขบคิดที่สุดเลยค่ะ ทำไมนักลงทุนสถาบันที่ขึ้นชื่อว่าเขี้ยวมาก ๆ ถึงยอมควักกระเป๋าจ่ายแพงกว่าราคาตลาดตั้ง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ทำไมไม่ไปไล่ซื้อหุ้นในตลาดเองล่ะคะ
นั่นสิครับ ผมก็สงสัยเหมือนกัน
คำตอบมันมีเหตุผลในเชิงปฏิบัติค่ะ ลองนึกภาพกองทุนยักษ์ใหญ่ พยายามจะซื้อหุ้น สิบเก้า ล้านหุ้นในตลาดเปิดดูสิคะ แค่เริ่มส่งคำสั่งซื้อล็อตแรก ราคาก็พุ่งแล้ว พอจะซื้อล็อตต่อไปก็ต้องจ่ายแพงขึ้นเรื่อยๆ กว่าจะเก็บของได้ครบ สิบเก้า ล้านหุ้น ราคาเฉลี่ยที่เขาต้องจ่าย อาจจะสูงกว่า สิบหกจุดสี่ห้า ดอลลาร์นี้ไปไกลโขเลยก็ได้
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือเป็นการยอมจ่ายพรีเมียมตอนนี้ เพื่อล็อกต้นทุนและจำนวนหุ้นที่ต้องการไว้ ดีกว่าไปเสี่ยงไล่ราคาในตลาดที่ควบคุมไม่ได้ แต่มันมีความเสี่ยงไหมครับ ที่นักลงทุนสถาบันเหล่านี้ อาจจะรู้ข้อมูลภายในบางอย่างที่คนทั่วไปไม่รู้ หรือนี่เป็นแค่การวิเคราะห์ตลาดที่เฉียบคมของพวกเขาเฉยๆ
เป็นไปได้ทั้งสองอย่างค่ะ แต่สิ่งที่เราวิเคราะห์ได้จากการกระทำนี้ก็คือมันเป็นสัญญาณที่ดังและชัดเจนมาก มันบอกเราว่า ในสายตาของเงินทุนก้อนใหญ่เหล่านี้ มูลค่าที่แท้จริงของ Ondas นั้น สูงกว่าราคาบนกระดานตอนนี้มาก หรือพวกเขามองเห็นตัวเร่งหรือ Catalyst บางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ และยอมจ่ายแพงขึ้น เพื่อเข้าไปจับจองที่นั่งก่อนใคร แม้ว่าตามปกติหลังปิดดีลแบบนี้ ราคาหุ้นอาจจะย่อตัวลงเล็กน้อย แต่ภาพใหญ่ทางเทคนิคยังคงเป็นขาขึ้นที่แข็งแกร่ง และการกระทำของสถาบันก็เหมือนเป็นการตอกย้ำความเชื่อมั่นนั้นให้แน่นขึ้นไปอีกค่ะ
เป็นการอ่านเกมของเงินทุนขนาดใหญ่ที่น่าสนใจมากครับ แล้วนอกจากการระดมทุนครั้งใหญ่นี้ ยังมีสัญญาณบวกอื่น ๆ อีกไหมครับในช่วงที่ผ่านมา
มีค่ะ และมันเกิดขึ้นในจังหวะเวลาที่สอดคล้องกันอย่างน่าทึ่งเลย
ในข้อมูลระบุว่า บริษัทเพิ่งประกาศได้รับคำสั่งซื้อใหม่มูลค่าประมาณ สิบ ล้านดอลลาร์ ซึ่งผมชอบคำพูดของ ซี อี โอ เอริก บร็อกมาก เขาบอกว่า หน่วยงานภาครัฐและผู้ประกอบการโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญกำลังหันมาหาโซลูชันของเรา และด้วยสถานะทางการเงินที่แข็งแกร่งที่สุดแห่งหนึ่งในอุตสาหกรรม เราพร้อมที่จะต่อยอดโมเมนตัมนี้ไปสู่ปี สองพันยี่สิบหก และปีต่อ ๆ ไป เหมือนเป็นการประกาศความพร้อมเลยนะครับ
สิ่งที่น่าสังเกตคือ timing ค่ะ ข่าวเรื่องคำสั่งซื้อใหม่ สิบ ล้านดอลลาร์นี้ เกิดขึ้นเพียงไม่กี่วัน หลังจากที่บริษัทเพิ่งเสร็จสิ้นโครงการนำร่อง หรือ Pilot Program ในตะวันออกกลาง
อ๋อ
มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันแสดงให้เห็นถึงวงจรที่ชัดเจนมาก คือการเข้าไปทดสอบระบบ พิสูจน์ให้ลูกค้าเห็นว่ามันใช้งานได้จริง แล้วก็ปิดดีลรับคำสั่งซื้อตามมาทันที มันแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการแปลงเทคโนโลยีให้เป็นรายได้ได้อย่างรวดเร็วค่ะ
แล้วมุมมองของนักวิเคราะห์ใน Wall Street ล่ะครับ เขามองหุ้นตัวนี้กันยังไงบ้าง สอดคล้องกับความเชื่อมั่นของนักลงทุนสถาบันไหม
ข้อมูลจาก Market Beat ที่แหล่งข้อมูลของเราอ้างอิงมา ก็ไปในทิศทางเดียวกันค่ะ ปัจจุบันมีนักวิเคราะห์ แปด รายที่ติดตามหุ้นนี้ คำแนะนำโดยรวมคือค่อนข้างเป็นบวกมาก มีคำแนะนำให้ซื้อถึง หก ราย ถือ หนึ่ง ราย และขายแค่รายเดียว
แต่เดี๋ยวนะครับ ผมเห็นตัวเลขที่มันขัดขัดกันอยู่ ราคาเป้าหมายเฉลี่ยของนักวิเคราะห์อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ ดอลลาร์ แต่นักลงทุนสถาบันเพิ่งยอมจ่ายไปที่ สิบหกจุดสี่ห้า ดอลลาร์ มันดูสวนทางกันอยู่นะครับ
คุณตาไวมากค่ะ และนั่นคือข้อสังเกตที่สำคัญที่สุดเลย แหล่งข้อมูลของเราก็ชี้ประเด็นนี้ไว้เหมือนกันว่า ราคาเป้าหมายเหล่านั้นน่าจะเก่าไปแล้ว เพราะเป้าหมายล่าสุดที่ สิบสอง และ สิบสาม ดอลลาร์ ถูกประเมินไว้ตั้งแต่เดือนที่แล้ว ก่อนที่จะมีข่าวใหญ่เรื่องการระดมทุนพันล้านดอลลาร์ด้วยซ้ำ ดังนั้นราคาเป้าหมายพวกนี้จึงเหมือนการดูแผนที่ฉบับปีที่แล้วเพื่อขับรถในวันนี้ค่ะ
อ๋อ
มันอาจจะยังพอใช้ได้ แต่ข้อมูลสำคัญสำคัญอย่างถนนเส้นใหม่ หรือทางด่วนที่เพิ่งเปิด มันหายไปหมดแล้ว
แปลว่ามีความเป็นไปได้สูงมากที่นักวิเคราะห์จะปรับราคาเป้าหมายขึ้นในเร็วๆนี้
สูงมากค่ะ เป็นเรื่องปกติที่นักวิเคราะห์จะต้องใช้เวลาในการประมวลผลข้อมูลใหม่ๆ แล้วก็ออกบทวิเคราะห์ฉบับปรับปรุง ซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวเร่งที่นักลงทุนสถาบันมองเห็นนั่นเอง
เข้าใจแล้วครับ เหมือนกับว่าตลาดยังตามข้อมูลล่าสุดไม่ทัน แล้วในอนาคตอันใกล้นี้ล่ะครับ มีอะไรที่ต้องจับตาดูเป็นพิเศษอีกไหม ที่จะทำให้ภาพทั้งหมดชัดเจนขึ้น
มีค่ะ และมันกำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันนี้แล้วด้วย
ใช่เลยครับ ในข้อมูลระบุว่ามีกิจกรรมสำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้น สอง อย่าง อย่างแรกคือวันที่ สิบสี่ มกราคมนี้ ซี อี โอ Eric Brock จะไปร่วมพูดคุยในงาน twenty-eighth Annual Needham Growth Conference ซึ่งเป็นเวทีใหญ่ที่นักลงทุนจับตามอง และที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคืออีเวนต์ในวันศุกร์ที่จะถึงนี้
งาน โอ เอ เอส Investors Day ใช่ไหมคะ
และไฮไลท์ที่ทุกคนรอคอยก็คือ แนวโน้มทางการเงินสำหรับปี สองพันยี่สิบหก
การที่บริษัทกล้าให้แนวโน้มทางการเงิน หรือ Financial Outlook ล่วงหน้าไปไกลถึง สอง ปี มันคือการส่งสัญญาณความเชื่อมั่น ที่ทรงพลังมากจากฝั่งผู้บริหารนะคะ
ครับ
ปกติบริษัทส่วนใหญ่จะให้แนวทางแค่รายไตรมาส หรือเต็มที่ก็แค่ปีต่อปี การมองข้ามช็อตไปถึงปี สองพันยี่สิบหก หมายความว่าพวกเขามีความชัดเจนใน pipeline และสัญญาต่างๆ ในมือมากพอ ที่จะคาดการณ์อนาคตได้อย่างมั่นใจ ซึ่งมันจะช่วยให้นักลงทุนเห็นภาพการเติบโตของรายได้และกำไรได้ชัดเจนขึ้น แบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยค่ะ
เรียกได้ว่าสัปดาห์ที่จะถึงนี้ จะเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากสำหรับ Ondas Holdings จริง ๆ ครับ เหมือนจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายกำลังจะถูกวางลงไปเลย
แน่นอนค่ะ และนั่นก็เป็นการสรุปภาพทั้งหมดที่เราได้เจาะลึกกันในวันนี้ได้เป็นอย่างดี เราเห็นภาพของบริษัทที่อยู่ในตำแหน่งที่ดีเยี่ยม ถูกที่ถูกเวลาในอุตสาหกรรมที่กำลังจะเติบโตแบบระเบิด มีปัจจัยหนุนจากงบประมาณภาครัฐมหาศาล ได้รับความเชื่อมั่นอย่างสูงจากนักลงทุนสถาบันที่ยอมจ่ายแพงกว่าเพื่อเข้ามาลงทุน และกำลังจะมีอีเวนต์สำคัญที่จะเปิดเผยแผนการในอนาคตอันใกล้นี้
เป็นการเดินทางที่น่าติดตามมากครับ จากจุดเริ่มต้นของการเป็นบริษัทเทคโนโลยี สู่การเป็นผู้เล่นคนสำคัญในอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ ที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง
ใช่ค่ะ แต่ก่อนจะจากกันไปดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสักนิดหน่อย จากข้อมูลที่เราได้คุยกันวันนี้ จะเห็นว่าการวิเคราะห์ส่วนใหญ่มุ่งเน้นไปที่โอกาสการเติบโตที่ขับเคลื่อนโดยงบประมาณกลาโหมเป็นหลัก ซึ่งนั่นเป็นภาพที่สวยงามมาก แต่ก็มีอีกมุมหนึ่งที่น่าขบคิดเช่นกัน
มุมไหนครับ
คือการที่บริษัทผูกโยงธุรกิจของตัวเองเข้ากับงบประมาณภาครัฐอย่างใกล้ชิด มันก็เหมือนดาบสองคมค่ะ
อืม
มันมาพร้อมกับความท้าทายในตัวของมันเอง บริษัทต้องรับมือกับความไม่แน่นอนและความผันผวนทางการเมืองที่อาจส่งผลกระทบโดยตรงต่อเงินทุนและโครงการต่างๆ ได้อย่างไร ถ้าเกิดการเปลี่ยนขั้วรัฐบาล นโยบายอาจเปลี่ยนงบอาจจะถูกตัดได้คำว่าความยืดหยุ่นทนทานหรือ resilience ที่บริษัทใช้ในวิสัยทัศน์ของพวกเขา มันอาจจะไม่ได้หมายถึงแค่เทคโนโลยีที่ทนทานเท่านั้น แต่อาจหมายถึงโมเดลธุรกิจที่ต้องมีความยืดหยุ่น และสามารถปรับตัวต่อปัจจัยภายนอกที่ควบคุมไม่ได้เหล่านี้ด้วย ซึ่งนี่เป็นอีกมิติหนึ่งที่น่าจับตามองในระยะยาวค่ะ